แฟนแมนยูตัวจริง สวัสดีครับ แล้วก็มากับแฟนแมนยูตัวจริงเกาะขอบรั้วปีศาจแดงครับ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดส่งดาวกดส่งของขวัญให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดส่ง ดาวกดส่งของขวัญให้ด้วยนะครับ ผู้เกี่ยวกับข่าวข่าวสารแมนยูทั่วไป อัปเดต วันอาทิตย์นี้นะครับ เหมือนเดิมมีแข่งเหมือนเดิม เวลาห้าทุ่มครึ่งครับผม ห้าทุ่มครึ่งเหมือนเดิมครับ ไปบ้านลูตันทาวน์ครับ แมนยูเจอลูตันทาวน์ อ่า กองหน้าเราก็ต้องยิงให้ได้นะครับเพราะว่า ต้องยิงให้ได้ทุกนัด เพื่อศักยภาพของทีมแล้วก็ ทีมจะได้แบบ เพราะตอนนี้ ทีมเรากำลังเริ่มดีขึ้นนะครับ ตอนนี้มีกับมีอาการบาดเจ็บก็มีไม่กี่คน ที่ยังไม่ได้ลงก็มีเมสันเมาส์เห็นเขาว่าหายเจ็บมาแล้วแล้วมาเลเซียก็ยังไม่ได้ลง ตอนนี้ที่เจ็บจริงๆก็คือลิซโดมาร์ติเนสครับประมาณอีกสองเดือนแล้วก็วันบิซาก้าน่าจะยาวประมาณอีก หลายสัปดาห์ครับ ที่มีเจ็บก็อยู่ประมาณสองคนอีกสองคนก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงหรือเปล่า ก็นั่นไงเมสันเมาส์กับ มาเลเซีย <coughs> นะครับ นี่เขาว่ามีเด็กอะคาเดมี่กำลังจะดันขึ้นทีมใหญ่ครับ คาบาร่า เออคาบาร่า แล้วก็ อะไรนะน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่แบ็กซ้ายอ่ะ ทั้งคู่ กำลังจะดันขึ้นทีมใหญ่นะครับ คาดว่าวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวนะ <coughs> ซินโดมันเนสยังเจ็บอยู่ตอนนี้ช่วงนี้เขา เขาฝึก มีข่าวที่ว่า ออยลุนทำประตูนัดที่แล้วอ่ะ เกี่ยวกับโรบินฟานเพอร์ซี่นะบอกเทคนิคในการยิงนะครับ มีส่วนมีส่วน โรบินฟานเพอร์ซี่ and แมนยู อย่าลืม Subscribe และกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ